โอเคมาจอดหน้าวัดนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งของกินก่อน เดี๋ยวถ่ารถรถไหลอยู่หน่อยนึง ส่วนมาเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถจักร
ไหนเขาจะมาจอดรถไปดีกว่า
อยู่หน้าวัด ฮะ
เขาจะบอกเขาจะจอดรถก่อน
จักรบ่คือกัน ไป
ตายดี
โอ้มีแต่ข้าวจี่นะ
ไม่เคยมาขอถ่ายคลิปเจ้า
ข้าวจี่หลายขนาดเลย
เอา ข้าวจี่
โอ้มีมีหมดข้าวจี่โรตี เบอร์เกอร์นะ
มาก็เจอ
ผมมาลาวหลายปีผม
เป็นไงบ้าง
ไม่เคยสั่งสั่งไม่เป็น
จริงเหรอ
จริงไม่
ถ้ามาร้านน้องเขาบอกแค่บอกแค่ชื่อเมนูน้องเขาจัดให้เลย
อืม
เขาเรียกว่าเมนูตามใจน้องหมวย
แล้ว เมนูอะไรล่ะ
เอ่อข้าวจี่ปาเต้ใส่ทุกอย่าง
เออ เหรอ
อ่าเนี่ยเขาจะมีแฮมมีไก่ไก่กรอบไก่ทอด
เอาให้ไอ้เด้อจ้ะ อันนึง
อันเท่าใดนี่แบบที่ไอ้สั่งเนี่ยอันเท่าใดเนี่ย หกสิบพันก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทอิ่มเลยนะบอกผมบอกเลยว่าอิ่ม จริงๆแบ่งสองคนยังได้เลยนะเพราะว่าชิ้นใหญ่มากครับ จะใส่ยังไง
ตอนนี้วะ ใส่น้ำมันก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวบ่ได้ใส่บนใส่พริก
แม่นบอก
ใส่ใจด้วยบอกหมวย อืม
ใส่ใจได้แค่มอง
ได้แค่มองอ่ะเราอ่ะ
ใส่มองได้ปลาดุก นะ โอ้เบิ่งน้อง เฮ็ดจักปีแล้วเนี่ย สิบปีแล้ว
อ่า
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่มาจากปีแล้ว
บอบอเจ้าเฮ็ด เออเฮ็ดเนี่ย
โอ้โห น้องเฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่จักปีจ้ะ
เจ้าอ่ะเออเป็นตั้งแต่ทำตั้งแต่อายุเท่าใดเนี่ย โอ้สี่ปีแล้ว
ตั้งแต่สิบ สิบปี
โอ้ตั้งแต่อายุสิบขวบนะ
สิบ
หลับตาก็ทำได้แล้วนะตอนนี้เนาะ
ผมว่าไม่ได้
ไม่ได้นะหยิบของไม่ถูกลวก
กลิ่นหอมนะหอมหอม กระทะอันนี้น่าจะทอดปลาแห้งได้เยอะเลย มันใหญ่
ใหญ่นะ
อืม
ทำพิซซ่าก็ได้นะ
อืม
ทำข้าวผัดน่าจะเยอะอยู่นะเอาไปเรื่อยเลย เจ้านี่มักบอกข้าวจี่เนี่ย กินบ่อยไหม
เออเฮ็ดนี่ได้กินอยู่บ่
อ๋อ แล้วเจ้ากินอย่างไรทำไมถึงได้งามขนาดนี้
อย่าบอกนะแกงหน่อไม้
<laughs> แกงหน่อไม้บอก
ไม่คำตอบที่ผมได้ประจำ
เป็นคำตอบที่ได้ประจำนะ สาวลาวต้องกินแกงหน่อไม้ โอ้โหไข่เจียว น่าจะเป็นอย่างแรกที่น้องทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยไข่เจียวเนี่ย <laughs> ยิ้มยิ้มแอบยิ้มอยู่ แซวแซว เป็นเมนูที่บอกว่าใครมาวังเวียงถ้าไม่ได้กินเหมือนมาไม่ถึง แม่นบอก อ่า
ใช่ ใครมาวังเวียงต้องกินนะแต่
อ่า
แต่ผมสั่งไม่เป็น
ไม่รู้ว่าต้องสั่งอะไรบ้างใช่ไหม
เออ
แต่จริงๆมันก็ยุ่งยากอยู่นะเพราะเมนูมันเยอะมากนะ
มามาก็บ่อยแต่ไม่เคยสั่งกิน
เจ้าเจ้า ถ้าสมมติว่าคนมาแล้วอยากจะกินเนี่ยแล้วสั่งไม่เป็นนี่ต้องสั่งยังไง อ๋อให้บอกว่าแซนด์วิชก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเจ้าจะจัดให้เองเนาะใส่ให้เองว่าใส่อะไรบ้างแบบนี้เนาะ บางคนบอกมักหอมใหญ่บอกอะไรแบบนี้บอกได้บอกว่าไม่เอาได้เนาะ สุดยอดครับ
มีไข่พร้อมอุ้ย หอมมากๆเลย
ใส่
ใส่เลือดเข้าไป
หมวกซอสมะเขือเทศ
ซอสอ๋อซอสมะเขือเทศหรือซอสหมักเล่นนะ
ซอสหมักเล็ด มายองเนส
นมเออมายองเนสนมที่ไหนมาแต่ไหนไม่รู้
ขั้นตอนสุดท้ายนี่ไฮไลท์
คือกิน
เดี๋ยวน้องเขาจะขูดชีส
อ๋อ
เขาจะขูดชีสใส่
เนื้อว่าขั้นตอนสุดท้ายคือกินนะ
อ่า
เอาอาบดูไฮไลท์เอ้า
ไฮไลท์ไฮไลท์นี่
นี่ อันนี้ชีสนะไม่ใช่สบู่
<laughs> อื้อหือ บอกเลยชีสร้านนี้ไม่ขาวนะครับ เพราะคนขูดขาวแล้ว โอ้โห
น้องก็ขาวกว่าหลอดไฟอ่ะ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวคอมเมนต์คอมเมนต์ก็จะมาด่าพี่เต็มที่แล้วตอนนี้ หยอกหยอกนะครับเล่นกันนะ
ไม่หยอกหรอกกระดาษจริง
เอาจริงใช่ไหมด่าจริงนะ ไม่รู้ว่าน้องจะจำพี่ได้ไหมพี่เคยมาถ่ายเจ้า จำได้อยู่เนาะเออคนดูหลายหลายเลยนะ
ๆสิบปีที่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไปถึงประมาณประมาณเมื่อปลายปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วคลิปน่ะ เออเอาสับแล้วคลิปน่ะต้องแบ่งเป็นสองคลิปเลยนะ
อืม
เพราะถ่ายมาประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนั้นน้องทำมันเดียวครึ่งชั่วโมง ถ่ายมา
เออเหมือนเหมือนผมคุ้นๆอยู่
เออ ดูต้องดูภาคสองแล้วแล้วคนมาว่าพี่ว่าอะไรทำไมไม่บอกน้องอยู่ไหน <laughs> ไม่ใช่ตามมากิน <laughs> แล้วดันไปถามว่าเอ่อร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงเนี่ยไปอยู่
อืม
อี พี สองนะ
อ่า
เออแต่คนดู อี พี แรกกันนะครับ คนดูหลายหลายนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าขอถ่ายรูป
นี่อุ้ย
โอ้โห ผมไม่ได้สนใจแซนด์วิชเลยตอนนี้นี่ ขอขอ สองนิ้วหน่อยสองนิ้วโชว์สองนิ้วหน่อยเอ้ยโอ้โหเด็กขอบใจเด้อ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้น้องนะครับทุกคน
ถ้าน้องเขินอย่างสวยเลยฮะ เดี๋ยวรอเอากับผมก่อนเดี๋ยวนี้
ใส่ใส่ถุงก็แบบ
จะ สวัสดีครับผมตอนนี้มา อย่างตลาดมืดนะ อยู่วังเวียงนะครับ ตู้สืบตั้งแต่ย้ายเข้ามาเสื้อผ้าหลายหลาย อันนี้ร้านโรตีเตาถ่าน มีของฝาก ของที่ระลึกของฝาก เยอะแยะเลยเสื้อผ้ากะเยอะแยะคือกัน ก็ อันนี้เป็น กระเป๋านะ กระเป๋าน่ารักน่ารัก ตะมุตะมิ ส่วนมากเปลี่ยนพวก มีกระเป๋า กระเป๋าแล้วก็ เอ่อเสื้อผ้านะหลาย มีเสื้อสร้างส่งลายสร้างนะ มีพวกสิน มีแบบ เป็นแบบ งานฝีมือก็มีนะ อะไร โอ้โห นี่นะนี่ถูกใจมากเลยเสื้อเบียร์ลาวเนี่ย อืม กลับบ้าน
ชานมาถ่ายน้องร้าน
กลับบ้าน บ่ได้กินกะได้ใส่ก็ยังดี โอ้มีพวกกำไลแขนนะ เครื่องประดับ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ของฝาก
ของฝาก
ของที่ระลึก
อ๋อของที่ระลึก
เออเจ้าเจ้าอยากได้แม่นบ่นะเอาแต่
อะไร
จัก ของของกินยังบ่เห็นเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เข้ามา ป๊าดตัวน้อยๆนี่นั่งท่าแม่น น้องน้องเป็นมงนะเมื่อกี้นี่เป็นตะแพง เหมือนนั่งขายเครื่องท่าแม่ นี่เห็นแล้วของกิน เป็นพวก ผลไม้ เนี่ยโซนโซนนั่ง นั่งกินนั่งดื่มอยู่นี่ อืม บ่บ่แม่นว่าสิมีแต่ โซนที่เป็นเสื้อผ้านะ ของกินก็มี นี่ Made in ลาว อันนี้ ของที่ ผลิตอยู่ที่ลาวนะ Made in ลาว ออกมาอีกจะน้อยกะเหมือนเดิมนะครับเป็นเสื้อผ้า คือเก่า โอ้พารามอเตอร์ยังอยู่อยู่เห็นแต่เงายังถึงผม อืม ไปทุกพุ่นก็เป็น เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะ นะ อันนี้เป็นเรือนพัก เรือนพักนี่มี ร้านนั่งดื่มนั่งกินข้างหน้าพร้อม เบิ่งครับ ท้องฟ้าตอนนี้ก็กำลังครึ้ม โอ้พารามอเตอร์มีแมปมีแมปอยู่ นะ ให้รู้ว่าเออ ยังมีบินอยู่เด้อนะ ส่งสัญ ส่งสัญญาณบอกว่ายังบินอยู่เด้อ ยังบ่ทันลง <laughs> อ่ะเฮาบ่ได้ไปสุดนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเสื้อผ้า ส่วนมากในตลาด คนขายส่วนมากเป็นเป็นม้งนะ ส่วนมากเป็นม้งน่ารัก เป็นพวกกระเป๋านะเป็นกระเป๋าผู้หญิงส่วนมากนะครับ ถ้ามีของผู้ชายผมจะซื้ออยู่ <laughs> เอาไปใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะ เอายางตลาดมืดแล้วแล้วเฮากะเลาะบัดนี้ เลาะยามค่ำคืนนะ นี่ น้องคำแก้ว อ่ะเดี๋ยวเรา
อยากกินหม่าล่าเลยทีเนี้ย ไปไหนกัน
บ๊ายบายว้ย
โอ้ ไปไปด้วยได้ปะ
เมื่อกี้น้อง น้องๆเฟลลี่นะครับ <laughs> เห็นเห็นกองบายบายให้ ไปเฮาก็สิไปตรง เลาะไปเลยจะถึงที่พักนะ อันไฟเรื่องนี่บ่แม่นพระจันทร์เด้อ <laughs> ไฟข้างทางนะครับ อ๋อ อืม โอ้ยตกใจไฟเนาะ โอ้นี่อามารีตัวนี่ เออเห็นเหมือนเห็นอยู่ไทยก็มีหรือเปล่า อ่ะพี่นำก่อน นี่นะครับยามค่ำคืนนะครับที่วังเวียงว่า เรากะแลนออกกำลังกายอยู่นะครับ จากเราสิพาไปใช้คนนำทาง อ๋อพาไป เส้นตลาดเสานะ แต่เราอาจจะมา
ตัดเล็บเท้าบอก
พี่มาดัดฟันเหรอ
เท่าใดเท่าใดครับ ตัดเล็บเท้า
โอ้ตัดเล็บเท้า
คนอ้วนต้องมาใช้บริการที่ผมจากท่าแขกเลยนะเพื่อจะมาร้านนี้เลย คิดดูดิ
จากท่าแขกเพื่อจะมาร้านนี้
ปีละครั้ง
ปีละครั้งได้ตัด ปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่ง
ใครจะตัดบ้างไหม
ไม่ได้ตัดครับตัดมาแล้ว ไป อ่ะ ก็คือว่าเฮาก็ซื้อเครื่องซื้อของมากินแล้วเรียบร้อยนะ กับบ่ทันได้กลับดอก พาคนตุ้ย มาตัดเล็บ
เดี๋ยวถ้าไม่นั่งนี้ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้นะมีน้ำปั่น
ฮะ อ้าวน้ำปั่นเหรอโอเค เดี๋ยวเดินก่อน อืม โอ้มีไฟไฟสตาร์ ไก่ย่างห้าดาวนะครับ โอ้ ร้านของกินก็หลายนะครับ ช่วงนี้ อ่า เขาเรียกอย่างนะ โลซีซั่นบ่ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีปานใดนะครับ ฝรั่งแบบฝรั่งเนี่ยบ่ค่อยมีปานใด อ่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำกินก่อนบัดนี้ มามาเบิ่งเครื่องดื่มกันว่า มีน้ำยังแหน่นะ ก็มีทั่วไปนะ เอาเป๊ปซี่เนี่ยเด้อ เป๊ปซี่จอกหนึ่ง โดย